สถานปฏิบัติอริยธรรม องค์พระตรีมูรติ นารายณ์ศิวะ พรหมา พุทธอริยเมตไตร พระผู้เป็นเจ้าแห่งศาสนาทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าพ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด ขอเชิญทุกๆท่านปฏิบัติอริยธรรม ทำพลังอริยธรรมร้อยแปดท่วงท่า เพื่อชีวิตใหม่ที่สุขสดใสสว่างไสว ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ร้องเพลงกันเถิดไม่เป็นโรคซึมเศร้า ลา ลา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  ลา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  ลา ลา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  รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง เหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือปวงหนุ่มใด ลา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 วอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอน้ำคุณลอเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจ ลุ่มแม่กาลงเจ้า หรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหทัย เมื่อทรง คชสารพระยิ่งหานยิ่งกล้า ดัง พระยา สีหราชผู้เป็น ใหญ่ ใช่ เพียงศึกรบสยบพระทรงชัย แม้ในศึกรัก พระยังยิ่งใหญ่ นาถอนง ปลงใจ ใครอิง อุ่น นับล้านโลกาล้วน บอกควรคู่บุญ ดังพ่อคุณ แม่นสวง เอ่ย